สวัสดีค่ะครูหนูเล็กนะคะจาก HIGH10 for Kids หลักสูตรพัฒนาและก็สร้างเด็กให้เป็นล่านะคะวันนี้นะคะพบกับคุณครูอีกครั้งหนึ่งเนาะในทุกวันศุกร์ครูจะมาแนะนำความรู้ขอแนะนำดีๆหรือว่ามีไอเดียดีๆที่จะมาบอกต่อให้กับพวกเรานะคะได้ทราบกันเนาะสำหรับวันนี้เนี่ยครูจะแนะนำในส่วนของความรู้นะคะที่เกี่ยวกับประเด็นของการเล็งเห็นคุณค่าและก็การอนุรักษ์นะคะออกแนวรักโลกหน่อยนะคะวันนี้เนาะอาจจะเขียวๆกันหน่อยนะคะก่อนที่เราจะเข้าประเด็นตรงนี้เนี่ยครูอยากจะให้พวกเราได้รู้จักกับ2คำนี้ก่อนนะคะคือคำว่า 4R นั่นเองนะคะคุ้นๆกันบ้างไหม 4R คืออะไรบางคนอาจจะเคยได้ยินมาแล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะมาทำความรู้จักกับมันให้มากขึ้นนะคะมาเริ่มที่ R ตัวแรกก่อนนะคะเขาเรียกว่า Recycle ค่ะ คุ้นๆแล้วใช่ไหมR ที่2ที่3เนี่ยคุณครูคิดว่าพวกเราจะเดาทางถูกละก็คือคำว่า Reduce นะคะแล้วก็ Reuse นะคะจริงๆแล้ว สามอันเนี้ยเนี่ยเขาเรียกว่า 3R เนาะแต่ว่าพักหลังเนี่ยมีการเพิ่มมาอีก R หนึ่งนะคะเป็น R ที่4นะคะก็คือคำว่า Repair นั่นเองนะคะหลักๆแล้วของ3คำแรกนะคะเขาก็จะเน้นให้เราเห็นในเรื่องของการใช้ทรัพยากรโลกอย่างคุ้มค่าเนาะแล้วก็การช่วยกันลดขยะแล้วก็รวมไปถึงรักษาสิ่งแวดล้อมแล้วก็ลดโลกร้อนด้วยนะคะเนาะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราได้ยินมาทั้งหมด 4R ละแต่เรายังไม่รู้จักเลยว่าแต่ละ R เนี่ยมันคืออะไรเราจะไปทำความรู้จักกับมันเริ่มที่ R แรกก่อนนะคะคำว่า reduce นะคะ reduce เนี่ยเขาแปลว่าลดเนาะก็คือการลดบริโภคทรัพยากรต่างๆนะคะยกตัวอย่างง่ายๆเลยเป็นขั้นตอนที่ง่ายที่สุดแล้วก็ทำได้ง่ายที่สุดเลยนะคะก็คือการ เช่นการทานอาหารให้หมดจานนะคะก็คือเหมือนกับว่าเราต้องตระหนักแต่แรกเนาะว่าเราจะ กินอาหารนะคะเท่าไหนเนาะจริงๆแล้วก็คือตักมาพอดีนั่นแหละหรือว่าถ้าไม่แน่ใจเนี่ยตักมาเนื้อก่อนก็ได้แล้วค่อยไปเติมใหม่ก็ได้เนาะเราก็จะช่วยในเรื่องของการทานอาหารให้หมดจานได้เนาะหรืออีกประเด็นหนึ่งก็คือเห็นทั่วไปเลยในช่วงนี้นะคะกำลังเป็นไอเทมยอดนิยมเลยก็คือการใช้นี่เลยค่ะถุงผ้าค่ะใช่การใช้ถุงผ้านะคะไปช้อปปิ้งต่างๆไปซื้อของเนาะเราก็จะใช้ถุงผ้าในการที่จะเก็บของนะคะเก็บนู่นเก็บนี่นะคะเก็บเข้าไปนะคะเป็นกระโปรงกระเป๋าโดเรมอนก็เก็บเข้าไปนะคะอยากเราไปซื้ออะไรเนี่ยก็เก็บใส่ไปเลยนะคะแล้วก็นี่ไงค่ะช้อปปิ้งกลับบ้านนะคะซึ่งครูก็เดี๋ยวนี้ครูก็มีพกหลายอันมากเนาะแล้วก็เอาไว้ใช้ในที่ต่างๆเนาะอีกอย่างเนี่ยเวลาที่เราใช้ไปแล้วเนี่ยมันก็มีข้อดีนะคือมันคงทนเนาะแล้วมันก็ถ้าเกิดว่ามันเปื้อนหรืออะไรเงี้ยมันก็สามารถที่จะเอาไปซักได้นะคะหรือว่าใครมีกระเป๋าที่มันใกล้เคียงกันเนี่ยก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะเนาะ โอเคเดี๋ยวมาดู R ตัวที่2กันนะคะก็คือคำว่า reuse ค่ะ reuse คือการใช้ซ้ำนะคะคือเหมือนกับว่าการนำของเนี่ยที่เราคิดว่ามันน่าจะนำกลับมาใช้ต่อได้เนี่ยยิ่งมันใช้ได้หลายครั้งเนี่ยมันยิ่งดีนะแต่ว่ามันต้องดูกับขึ้นอยู่กับความปลอดภัยและความเหมาะสมด้วยเนาะว่ามันสามารถที่จะใช้ได้อยู่ไหมนะคะคุณยกตัวอย่างเช่น ถุงพลาสติกละกันนะคะสมมุติว่า บางสถานที่เนี่ยเขาก็ยังมีการใช้ถุงพลาสติกอยู่เนาะของบางอย่างมันยังเป็นแบบต้องใช้ถุงพลาสติกบ้างเงี้ยแล้วคราวเนี้ยถุงพลาสติกเนี่ย ถ้าเอามาแล้วเนี่ยก็เอาไปใช้ต่อได้คือคุณครูเอาไว้ใส่ถังขยะเนาะ แล้วก็เอาขยะใส่เข้าไปนี่อันนี้ก็จะเป็นถุงขยะไปทันทีเนาะแล้วก็ได้ใช้ประโยชน์ใส่ต่อด้วยหรือว่าจะเป็นเรื่องของการเก็บของนะคะยกตัวอย่างเช่นนี่เลย ใช่ โอ้กลับหัวค่ะ นี่ค่ะ กล่องคุกกี้ค่ะคุณครูเอาไว้เก็บของเนาะ จริงๆคุณครูมีหลายขนาดมากนะคะ มีกล่องเล็กกล่องใหญ่เยอะมากนะคะ ก็คุณครูว่ามันเก็บของได้ดีอะคงทนด้วย แล้วเวลามีอะไรก็เอาใส่เข้าไปเนาะพอเราจะใส่เงินใส่ทองใส่อะไรก็ได้แก้วแหวนเงินทองก็ว่าไปนะคะเนาะ แล้วก็R ต่อไปเลยดีกว่าแล้วกันนะคะ R ต่อไปนะคะก็จะเป็นคำว่า recycle ค่ะ recycle นี่คุ้นๆกันใช่ไหมเวลาไปที่นู่นที่นี่เราอาจจะเห็นตามถังขยะเนาะที่เขาเขียนคำว่า recycle นะคะ จริงๆแล้วเนี่ย recycle เนี่ยมันคือการที่เป็นกระบวนการรูปแบบหนึ่งเนาะที่เขาจะนำสิ่งของเนี่ยที่ไม่ได้ใช้แล้วจะเข้าในสู่ของกระบวนการแปรรูปหรือว่าผลิตใหม่เนาะหล่อหลอมใหม่อะไรก็แล้วแต่เนี่ยให้กับ สินค้าหรือว่าของนั้นๆเนี่ยแล้วก็เกิดมาเป็นสินค้าชนิดใหม่เนาะหรือว่าเป็นของชิ้นใหม่ขึ้นมาเนี่ยเพื่อที่จะเอาไปใช้ประโยชน์ต่อเนาะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยกระบวนการนั้นเนี่ยก็เป็นส่วนของโรงงานเนาะแต่ว่าเราอะมีส่วนช่วยได้ก็คือเวลาทิ้งขยะทิ้งในช่องรีไซเคิลถ้าเกิดยกตัวอย่างเช่นนี่เลยขวดน้ำสมมุติว่าเราไม่ได้ใช้แล้วอะหรือว่า กินหมดแล้วเนี่ยเราก็ทิ้งในถังขยะที่เขียนว่ารีไซเคิลเนาะเนี่ยเขาจะได้เอาตรงนี้ไปใช้ต่อได้นะคะเข้ากระบวนการของเขาเนาะสุดท้ายนะคะก็คือ นี่เลยค่ะ repair ค่ะ repair ครู repair บ่อยมากนะคะคือการซ่อมแซมเนาะไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้านะคะของใช้กระโปรงกระเป๋าได้หมดเลยนะคะอย่างเช่น การซ่อมพวกกระดุมบ้างนะคะเย็บตรงที่มันขาดบ้างนะคะหรือว่า สิ่งของเครื่องใช้ไฟฟ้าเนาะบางทีมันพังอะมันก็ยังซ่อมได้อยู่ก็เอาไปส่งซ่อมนะคะก็จริงๆแล้วเนี่ยตรงนี้เนี่ยมันก็ดีตรงที่ว่ามันทำให้เราเนี่ย ลดเงินในกระเป๋าเนาะก็คือไม่ต้องจ่ายเพิ่มนะบางอย่างอาจจะไม่ต้องถึงซื้อใหม่ก็ได้ใช่ไหมมันยังซ่อมได้อยู่ก็ซ่อมไปนะคะอย่างเช่นของพวกเราเนี่ยอาจจะเป็นพวกของเล่นหรือว่าหนังสืออย่างเงี้ยก็ยังซ่อมได้ก็ลองซ่อมดูพวกเราลองไปดูดูนะว่ามีอะไรบ้างที่เรายังซ่อมแซมแล้วก็ใช้ประโยชน์จากมันได้อยู่นะคะอ่ะคุณครูแถมให้นิดนึงแล้วกันนะคะคำสุดท้ายเนาะเป็นตัวแถมแล้วกันเขาเรียกว่า upcycle ค่ะ upcycle เนี่ยเป็นคำศัพท์ใหม่เลยนะคะที่เอามาใช้กับการที่นำเอาวัสดุต่างๆเนี่ยมาเขาเรียกว่ามาประดิษฐ์เนาะหรือว่ามา DIY เพิ่มนะคะยกตัวอย่างเช่นอันนี้นะคะก็คือกระถางต้นไม้ของคุณครูนะคะ คุณครูได้ทำการนะคะคือกระถางต้นไม้เนี่ยมันเล็กแล้วต้นไม้ครูมันโตมากแล้วนะคะก็ได้ทำการนะคะเพ้นท์นะคะระบายสีเนาะจนเกิดเป็นรูปภาพต่างๆเป็นสีแบบนี้นะคะก็คือแล้วคราวนี้คุณครูก็เลยเอามาใช้ประโยชน์ในการเก็บของไปเลยนะคะไปในตัวเนาะซึ่งเป็นสินค้านะคะชิ้นแรกชิ้นเดียวที่มีในโลกนะคะเพราะว่าทำเองนะคะก็จริงๆแล้วพวกเราลองไปดูก็ได้นะว่ามีของอะไรที่เราจะเอามาประดิษฐ์หรือมาสร้างสรรค์เนาะให้เกิดไอเดียใหม่ๆก็ได้นะคะ โอเคค่ะก็สำหรับR ทั้งหมดนะคะที่ครูได้แนะนำเนาะครูก็หวังว่าพวกเราเนี่ยจะได้เอาแต่ละ R เนี่ยไปประยุกต์ใช้เนาะไปดูว่าของที่บ้านเนี่ยมีอะไรบ้างที่เข้าข่ายกับ R ตรงไหนบ้างเนาะเดี๋ยวมาเล่าให้คุณครูฟังในคาบเรียนก็ได้นะหรือว่ามาแนะนำเพื่อนก็ได้เนาะว่าโอ้ของชิ้นนี้มันน่าจะอยู่แบบนี้นะอยู่อันนั้นอันนี้หรือว่ามีการเอาความรู้นี้ไปปรับใช้อะไรบ้างเนาะเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันเพิ่มเติมในคาบเรียนนะคะสำหรับวันนี้ครูก็หวังว่า พวกเราเนี่ยจะได้รับความรู้แล้วก็ความสนุกที่ได้ในวันนี้เนาะยังไงเดี๋ยวสัปดาห์หน้านะคะครูจะมาให้ความรู้อะไรให้ข้อแนะนำอะไรเรามาเจอกันนะคะในศุกร์หน้านะคะสำหรับวันนี้นะคะสวัสดีค่ะ